วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวการเดินทางของคุณยิปโซอริยากันตากันค่ะ เป็นเรื่องราวที่ส่วนตัวมากๆ แล้วก็พาเราไปสำรวจชีวิตที่เหวี่ยงไปมาระหว่างจุดสุดขั้วสองฝั่งเลย จากการที่ต้องสู้กับความกดดันที่มันหนักมากๆ ไปจนถึงการตามหาว่าคำว่าสมดุลที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมาจากความเชื่อของคุณยิปโซเองเลยค่ะ คือเธอเชื่อแบบสุดหัวใจเลยว่าทุกๆ อย่างที่เกิดขึ้นในอดีต ไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะ ทั้งหมดล้วนเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากๆ ที่ทำให้เธอเป็นเธอในวันนี้ และถ้าเราจะพูดถึงแกนกลางของเรื่องราวทั้งหมดนี้ สิ่งหนึ่งเลยที่ไม่เคยเปลี่ยนในตัวเธอเลย ก็คือบุคลิกที่เธอเองก็ยอมรับค่ะ ว่าเป็นคนสุดโต่ง ซึ่งไอ้ความเป็นคนสุดโต่งนี่แหละ ที่เป็นเหมือนแรงขับให้เธอทำทุกอย่างแบบเกินร้อยเสมอ คำว่าสุดโต่งนี่แหละค่ะ คือ keyword สำคัญเลยในการทำความเข้าใจตัวตนของคุณยิปโซ คือมันเป็นนิสัยที่เป็นทั้งพลังผลักดันที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นต้นตอของปัญหาที่ท้าทายที่สุดในชีวิตของเธอเหมือนกัน แล้วความสุดโต่งที่ว่าเนี่ยมันแสดงออกมาให้เห็นชัดๆ ตอนไหน ก็ตอนที่มันต้องมาเจอกับแรงกดดันมหาศาล จากเรื่องมาตรฐานความสวยความงามในวงการบันเทิงนี่แหละค่ะ คือในฐานะนักแสดงนำอะเนอะคุณยิปโซก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่มันมองไม่เห็นพวกนี้ตลอดเวลา มันเป็นเหมือนความคาดหวัง ที่ไม่ได้พูดออกมาตรงๆว่า ให้ต้องผอมนะ ต้องดูดีนะ เพื่อที่จะเป็นภาพลักษณ์ในฝันให้คนดูอยากจะเป็นตาม และนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของความคิดที่อันตรายมากๆ คือการลดน้ำหนักในตอนนั้นน่ะ มันไม่ใช่เรื่องของสุขภาพอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็นการแข่งขัน ที่ต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ ต้องผอมลงไปอีก ให้มันสุดกว่าเดิม การแข่งขันกับตัวเองเนี่ย มันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นภาวะการกินที่ผิดปกติไปเลยค่ะ เธอต้องเจอกับทั้ง anorexia คือการปฏิเสธอาหารแบบสุดขั้วเลยนะ กับบูลิเมียที่เป็นวงจรของการกิน แล้วก็รู้สึกผิดจนต้องเอาออก ซึ่งเธอก็บอกว่าสองภาวะนี้มันมักจะเกิดสลับวนเวียนกันไปมาอยู่ตลอด สุดท้ายร่างกายมันก็ทนไม่ไหวค่ะ มาถึงจุดที่เรียกว่าแตกหักเลย คือมันเริ่มปิดระบบต่างๆ ที่ไม่จำเป็นต่อการรอดชีวิตไปวันๆ ผลกระทบทางกายภาพที่ตามมาเลยรุนแรงมาก พอร่างกายส่งสัญญาณเตือนแบบนั้น เธอก็ต้องถอยออกมารักษาตัวก่อน แต่ว่าความเป็นคนสุดโต่งอะเนาะ มันไม่ได้หายไปไหนค่ะ ไม่นานมันก็ไปหาเป้าหมายใหม่จนเจอ นั่นก็คือการออกกำลังกายนั่นเอง เธอได้แรงบันดาลใจมาจากรายการ Physical หนึ่งร้อย ค่ะ แล้วก็ไปหลงใหลการแข่งขันที่ชื่อว่า Hyrox ซึ่งเป็นกีฬาที่แบบโอ้โห ต้องใช้ความอึดความทนทานของร่างกายแบบสุดๆ ไปเลย และความคิดของเธอก็ยังเป็นเหมือนเดิมเป๊ะเลยค่ะ คือเป็นคนติดคำว่าคุ้ม จ่ายเงินไปแล้วก็ต้องใช้ให้สุด เหมือนเอาแรงผลักดันแบบสุดโต่งที่เคยมีเนี่ยมาทุ่มให้กับการออกกำลังกายแบบเต็มร้อยแทน แต่ก็นั่นแหละค่ะ การผลักดันร่างกายไปสู่จุดสุดขั้วรอบใหม่ โดยที่พื้นฐานร่างกายยังไม่พร้อม มันก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่ายอย่างหนักหน่วงเหมือนกัน ถึงจะพยายามแค่ไหน มีวินัยมากเท่าไหร่ แต่คุณยิปโซก็ได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงเลยค่ะ ว่ามันมีอยู่สิ่งหนึ่งในการฝึกซ้อมที่เราไม่สามารถโกง หรือใช้ทางลัดกับมันได้เลย สิ่งนั้นก็คือเวลานั่นเองค่ะ คือเราฝึกให้หนักขึ้นได้นะ แต่เราเร่งเวลาที่ร่างกายต้องใช้ในการปรับตัว สร้างกล้ามเนื้อหรือพัฒนาความแข็งแกร่งขึ้นมาไม่ได้เลย พอร่างกายถูกผลักดันจนเกินขีดจำกัดของมันไปมากๆ มันก็เริ่มต่อต้านค่ะ สัญญาณเตือนต่างๆ ก็ปรากฏขึ้นมาเป็นขบวนเลย ทั้งเจ็บเข่า ฮอร์โมนรวน ซีสกลับมา สิวขึ้น แถมยังอยากอาหารแบบรุนแรงอีก นี่คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ คือร่างกายเราเนี่ยมันไม่ได้มานั่งแยกแยะนะคะว่า ความเครียดที่เข้ามาเนี่ยมันมาจากเรื่องงาน หรือมาจากการออกกำลังกายที่หนักเกินไป เพราะฉะนั้นแม้แต่กิจกรรมที่ดูดีต่อสุขภาพ ก็อาจจะกลายเป็นผลเสียได้ทันที ถ้าเราทำมันหนักเกินกว่าที่ร่างกายจะรับไว้ หลังจากที่ชีวิตต้องผ่านจุดสุดขั้วมาถึงสองครั้งสองครา ในที่สุดประสบการณ์ทั้งหมดนี้ก็ค่อยๆ หล่อหลอมให้เธอได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจความหมายของคำว่า สมดุล มากขึ้นค่ะ เธอมาตระหนักได้ว่า ตัวเองได้ลืมเหตุผลที่เริ่มต้นไปหมดแล้ว จากที่เคยออกกำลังกายเพื่อความสุขแท้ๆ แต่สุดท้ายมันกลับกลายเป็นการไล่ตามเป้าหมายอย่างเอาเป็นเอาตาย จนลืมความรู้สึกของตัวเองไปเลย ซึ่งมันก็เป็นแพทเทิร์นเดิมๆที่เธอเคยเจอมาแล้ว และนี่คือบทสรุปที่น่าสนใจมากๆของเธอค่ะ คือการยอมรับว่าไอ้ความสุดโต่งเนี่ยมันก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งในตัวเรานะ แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับมัน ไม่ใช่ปล่อยให้มันมาทำลายตัวเราเอง เพราะฉะนั้นการเดินทางครั้งนี้มันเลยไม่ใช่การพยายามกำจัดความเป็นคนสุดโต่งทิ้งไปนะคะ แต่เป็นการค้นหาวิธีที่จะใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้อย่างมีความสุข แล้วก็ยั่งยืนกว่าเดิม สุดท้ายแล้วเรื่องราวของคุณยิปโซก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้กลับมาคิดเหมือนกันค่ะว่า แล้วสมดุลที่เหมาะสมในชีวิตของเราล่ะ มันอยู่ตรงไหนกันแน่ เพราะนี่คือการเดินทางที่ถึงแม้จะเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคน แต่ก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องออกตามหาเหมือนกัน